ฮะ
พูดถึงงานวันนี้หน่อยลูก
ครับผมก็วันนี้นะฮะมาร่วมงานกับ V-Day นะฮะวัคซีนเพื่อคนไทยนะครับผมก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆเพราะว่าเจอพี่ๆศิลปินหลายคนมากแล้วก็เจอแบบแฟนคลับแบบโหหลายบ้านมากนะครับผมรู้สึกแบบตื่นเต้นมากๆที่ ไม่ได้แบบถือสำหรับผมมันถือว่าเป็นงานใหญ่มากนะเพราะว่ามีศิลปินแบบโหมากมายครับขั้นมากๆนะครับผมก็รู้สึกดีใจมากที่ได้มาร่วมงานการกุศลนี้ครับผม
ตัวพี่ซีเองเนี้ยมีวิธีดูแลตัวเองยังไง
วิธีการดูแลตัวเองฮะฉีดวัคซีนตั้งแต่เด็กครับเอาไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยวแต่ตอนเด็กต้องฉีดนะครับผมเพื่อป้องกันโรคนะครับผมก็ถ้าปัจจุบันก็กินน้ำครับแล้วก็เวลาพักผ่อนไม่พอเราก็ เริ่มหาวิตามินมาช่วยแล้วแฟนถามว่าซื้อวิตามินมาให้กินอะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่จะกินน้ำฮะกินน้ำช่วยใช่
พูดถึงงานกันหน่อย
ครับ
teaser You Never Eat Alone ออกมาแล้ว
ใช่อีกไม่กี่วันแล้วนะครับผมฝากด้วยนะครับ You Never Eat Alone วันที่ 22 ธันวาคมนะครับก็อยากให้ทุกคนได้ดูนะฮะที่ช่องทาง AIS นะครับผมนะฮะช่องทาง AIS ช่องทาง AIS นะครับผมเข้าไปดูด้วยนะครับผมเพราะว่า รับรองว่ามีเรื่องอะไรน่าสนุกสนุกเยอะมากนะครับผมอยากให้ติดตามครับ
แต่ teaser ออกมาแล้วแบบไม่เป็นพี่ซีที่เคยเห็นมาก่อนเลยใช่ไหม
ผมก็ไม่คิดว่าคนนั้นคือผม อย่างที่บอกไปเรารู้สึกว่า character นี้มันแบบต่างกับเรามากตอนแรกเราก็ถามผู้กำกับถามพี่ชีวินว่าเอ๊ะ มันต้องยังไงมันต้องเล่นยังไงอะไรยังไงเพราะว่า ผมเคยสัมภาษณ์ไปเหมือนเคยสัมภาษณ์กับพี่ไปอยู่เหมือนกันว่าอ๋อการแสดงมันคือเปลี่ยนตัวละครให้ เป็นตัวละครนั้นแบบ 100% ให้ได้มากที่สุดเพื่อให้คนเชื่อมากที่สุดเราก็พยายามทำแบบเต็มที่ตามที่แบบผู้กำกับหรือเราได้แบบออกแบบด้วยกันอะไรเงี้ย
และเป็นยังไงบ้างคะ feedback จากแฟนๆที่เห็นพี่ซีในลุคใหม่
feedback ดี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 ฮะดีฮะเขาก็เรียกว่าน้องซีนะฮะแต่ที่จริงชีวิตจริงไม่ใช่ฮะมี feedback เรียกว่าน้องซีอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกเออก็น่ารักดีแต่พอมาแบบ หายไปจากความฝันมันเรียกไม่ได้นี่หว่าน้องซีอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ก็น่ารักดีชอบชอบ
ขอท่าความเป็นซีให้แต่ละคนหน่อยลูก
ถ้าความเป็นน้องซีถ้ามิกเหรอเดี๋ยวคิดก่อนนะ ถ้ามิก ยื่นเต้าหู้แล้วกันยื่นเต้าหู้ให้ อันนี้คือน้ำเต้าหู้นะเหมือนจินตนาการว่าเป็นน้ำเต้าหู้ ห่วงน้ำห่วงของห่วงของ
ทำไมต้องเป็นน้ำเต้าหู้อ่ะ
พี่ชีวินเขาคนเราอ่ะเหมือนอาหารแต่ละอย่างอ่ะมันจะมีอารมณ์หรือว่า คนเราไม่ได้บังเอิญที่ชอบกินอะไรอย่างเงี้ยแต่คนในลักษณะอาหารนะมันจะมี ความอุปนิสัยของส่วนตัวซึ่งอันเนี้ยเราก็พยายามทำความเข้าใจอย่างถ่องแท้ก็ยังไม่เข้าใจขนาดนั้น <laughs> ใช่
ในชีวิตจริงอ่ะชอบกินน้ำเต้าหู้หรือเปล่า
อะไรนะครับ
ชีวิตจริงชอบกินน้ำเต้าหู้ป่ะคะ
กิน ชอบกินแบบทรงเครื่อง เราชอบกินแบบทรงเครื่องชอบไปซื้อแม่ชอบไปซื้อหน้าเซเว่นหน้าเซเว่นก็จะมีร้านประจำแบบปลาทั้งโกสังขยาน้ำเต้าหู้ทรงเครื่องไงเราชอบสั่ง เขาเรียกว่าเม็ดลัดมะลัด
มันเป็นแมงลัก
เออนั่นแหละ <laughs> ไม่แมงลัดได้อร่อย
แล้วถ้าไม่ใช่น้ำเต้าหู้มีเมนูไหน ที่เราชอบกินเป็นพิเศษ
สวัสดีนะครับผม
อุ้ยเยอะอะ
สวัสดีครับสวัสดีทุก
พูดไม่ได้เลยถ้าตอน
เมนูที่กินได้ทุกวัน
คนครับโอ้โห
หมูกระทะชาบู
ใหญ่อยู่นะเมนูใหญ่อยู่นะ
หิวเลยอะ
เพลงแรกที่พี่เก็บไปนะครับผมชื่อเพลงว่าอะไรครับพี่โอ
แต่ถ้าตอนนี้ ถ้ากินบ่อยๆเรากลับมาคุมอาหารแล้วฮะเราอยากลองแบบ
เก็บ
กลับมาคุมอาหารน่าจะเป็นเวย์โปรตีนซึ่งปกติไม่เคยกินเวย์อยากลองกินดูเพราะว่า
นี่รู้เก็บมา
เวลากินข้าวเงี้ยเราน้อยแบบสารอาหารโปรตีนอ่ะเรามันไม่ถึงกินข้าวไม่ถึงเลยต้องแบบซื้อเวย์มาช่วยกินให้โปรตีนมันแบบคูณ2เท่าคูณ2ของน้ำหนักเราไปนะครับ
รู้สึกเขินๆกันนะครับ featuring พูด
ได้แล้วเดี๋ยวให้พี่ซี
ครับ
ครับผม
ฝากผลงาน
ยินดีมากๆครับผม
ฝากผลงานฝากผลงาน
ได้ครับผม
ใช่
ก็
เราติดตามกันนะครับผมอยาก spoil เพลงแต่ว่า
ฝากผลงานด้วยนะครับผมฝากผลงานซี-พฤกษ์ด้วยฮะวันที่ 22 ธันวาคมนะครับผม
เดี๋ยวเจอ กัน
You Never Eat Alone ที่ช่องทาง AIS Play นะครับผมก็
พูดไป
ซิงเกิลใหม่
พักผ่อนกันแล้วกันแล้วเดี๋ยว
น่าจะมาประมาณปลายมกรานะครับผมก็อยากให้ทุกคนรอติดตามอยู่นะฮะเพราะว่าเราตั้งใจทำมากๆจริงๆเป็นแบบสไตล์ตัวเองอาจจะรอช้าหน่อยแต่อยากให้ทุกคนได้ฟังจริงๆแล้วก็ปีหน้าก็จะเปิดกล้องของเรื่อง
เหลือเพลงอีกประมาณ 10 กว่าเพลงติดตาม โอเค เพลง
เพลงบินใบงิ้วนะครับผมของทางเชงก็รู้สึกตื่นเต้นมากก็อยากฝากติดตามด้วยนะครับผม
เพลงต่อไป เพลงน้องกันนะครับผม
แล้วก็กลางปีก็มีอีกหลายเรื่องเลยเดี๋ยวเราติดตามกันเราใกล้ๆแล้วก็ฝากน้องด้วยนะฮะนี่พี่เจตคนกลางนะครับ2021นะฮะ น้องใหม่ผมแล้วก็จิมมี่ทอมมี่นะครับผมก็ฝากด้วยนะฮะ ผมอาจจะได้ไปชแวบเล่นเป็นคนขั้นกลาง เราเล่นฮะเราเล่น
โอเคค่ะ